ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับเราจะนำท่านมาชมเทปบันทึกภาพการแข่งขันกีฬา Volleyball หญิงนัดชิงเหรียญทองนะครับไทยก็พบกับ Vietnam ครับ แข่งขันกันไปเมื่อวานนี้นะครับในช่วงเวลาเย็นนะครับซึ่งตรงกับที่ทาง ช่อง สิบเอ็ด หรือสททนี้ได้แพร่ภาพเรื่องของฟุตบอลนะครับวันนี้เราให้ชม Volleyball กันนะครับ ไทยกับ Vietnam นะครับ ไทยเราอยู่ในเสื้อแดงนะครับ ในรอบแรกนั้นไทยเราชนะมารวดเลยนะฮะ และก็ยังไม่เสียเซตให้กับ อาเสียเซตไปแล้วนะครับเพราะว่าเจอกับ Vietnam มาก่อนหน้านี้เราชนะไปสามต่อหนึ่งนะครับแล้วก็มาเจอกันอีกทีในการชิงเหรียญทองนี่นะครับ เราอ้อมหลังมาตีตีออกนะครับอัมพรย่าผาหมายเลขสิบเอ็ด
เมื่อวานนี้มีแฟนทั้งของ Vietnam แล้วก็ของไทยเข้าไปเชียร์กันแน่นสนามทีเดียวนะครับ
Vietnam นำไป สองศูนย์ นะครับ ยังรับไว้อ้อมหลังไปตีเราบล็อกออกครับ
เจอกันในนัดแรกนะครับไทยแล้วก็ชนะ Vietnam มาได้สามต่อหนึ่งก็เป็นการเสียเซตให้กับ Vietnam เหมือนกันนะครับโดยการแข่งขัน Volleyball หญิงนั้นมีทั้งหมดสี่ทีมแข่งขันแบบพบกันหมดนะครับแล้วก็เอาคะแนนที่หนึ่งที่สองมาชิงชนะเลิศกันซึ่งวันนี้ก็กลับมาโคจรพบกับ Vietnam อีกครั้งนึงครับ
ไปนะครับตอนนี้ Vietnam ไป สี่ศูนย์ เลยครับ หมายเลขสิบสองของเขาก็คือดินทีฮุยชัวครับ สี่ศูนย์ ครับหมายเลขหกเสิร์ฟนะครับหมายเลขหกที่เสิร์ฟก็คือดังทีฮองไทยเราได้คะแนนแรกแล้วครับ การขึ้นตีของอัมพรย่าผา
วันนี้ Vietnam ก็แก้เกมมานะครับจากการที่พ่ายแพ้ไทยซึ่งเป็นถึงแชมป์เอเชียในปีนี้นะครับ
สิบสามของไทยก็คือนุสราต้อมคำนะครับเป็นมือเซต เอารับมาส่งเข้ามาที่มือเซตได้ครับ เอาละครับของไทยเรา วันนี้เรา เขาเหนียวนะครับดูครับสี่ห้าแต้มนี้จะเห็นได้ว่า Vietnam ได้คะแนนไปอีกแล้วครับหมายเลขสิบสี่ตีลงไป บุยทีฮุยครับ คะแนนเป็น
วันนี้
ห้าหนึ่ง เลย
Vietnam นั้นดูเหมือนจะมั่นอกมั่นใจทีเดียวนะครับ พบกับทีมแชมป์เอเชียทีมนี้
สิบห้านี่ผู้เล่นลิเบโรทาทีดีลินของ Vietnam บุยที่ฮุยจะเสิร์ฟครับ เราเซตไปหัวเสาตบ เขา รับไม่ได้ครับ เหมือนกับจะฉลับเน็ตด้วยนะครับ คะแนนมาเป็นสองต่อห้า จังหวะของเขาได้เสียไปนะครับหมายเลขแปดโคทิมินก็ตั้งบอลแรกเปิดไม่ได้ครับ ลูกนี้เราเสิร์ฟเสียเองครับเสิร์ฟเข้าเน็ตไปแจกแต้มให้กับ Vietnam เป็นหกต่อสอง เกียรติพงษ์ รัชตะเกรียงไกรครับ หัวหน้าโค้ชของทีมหญิง จะมีเรืออากาศเอกณัฐพลศรีสมุทรนาคเป็นผู้ช่วยนะครับแล้วก็คุณ ดนัย ศรีวัชระเมธากุลอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นทีมงานสามคนคนนี้กัปตันทีมของเราครับ วิลาวัน อภิญญาพงศ์อัมพรยะผากลับไปเสิร์ฟแล้วครับตามอยู่สามต่อหก นี่เป็นมือตีหัวเสานะครับ อัมพรยาผาเสิร์ฟมาเขารับไม่ได้ เซตไหลหลังไปครับคัดจิ้มหยอดแม่ลงครับเราขุดไม่ทันครับ นำเป็นเจ็ดต่อสามเลยครับ
คินจีฮุยชัวนะครับหมายเลขสิบสองเมื่อสักครู่นี้แต่ตอนหยอดลงไปนี่คือเงียนทีงอกโฮครับกัปตันทีม
เราได้ตีหัวเสาเคาะหยอดต้องตีบอลโค้งไปครับ เขาตบ ยังแกะได้ครับยังไม่เสียนะครับอันเดอร์ข้ามไปเลย
แต่ออกครับ
ออกครับ
ยาวออกด้านหลัง
คะแนนเรา ขยับขึ้นมาหนึ่งคะแนนครับสี่ต่อเจ็ดนี่หัวหน้าโค้ชเขานะครับ มาริกากันทองของไทยหมายเลขสิบห้า เราขุดขึ้นมาได้ครับแล้วเข้ามาที่มือเซต ได้ตีเรารับไว้ แจกไปหัวเสาครับ
ไปทัชมือผู้เล่นของ Vietnam ออกนะครับเป็นแต้มของทีมไทยครับขยับเข้ามาห้าต่อเจ็ดช่องว่างของคะแนนห่างกันเพียงสองแต้มเท่านั้น
วีราวันนะครับตีทะลุบล็อกไปเลย อ้าวออกครับ หลุดออกยาวออกไปครับเป็นแปดต่อห้าเป็น technical timeout ครั้งแรก
ครับเป็นเวลานอกทางเทคนิคนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะร่วมเชียร์รับโชคกับ เอส เอ็ม เอส ได้นะครับโดยคุณคิดว่าวันนี้ประเทศไทยจะได้เหรียญทองเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับเลขคี่พิมพ์สองหนึ่งเลขคู่พิมพ์สองสองส่งมาที่หมายเลข สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่าบริการครั้งละสามบาทครับผู้โชคดีรับรางวัลโทรศัพท์มือถือ iMobile สามจี วันละสามรางวัลตรวจสอบผู้โชคดีที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง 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 หรือว่า ดับเบิลยู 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 ไอสปอร์ต ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ในขณะนี้นะครับไทยก็ได้เหรียญทองรวมกันอยู่ที่หกสิบเอ็ดเหรียญทองหกสิบแปดเหรียญเงินและ เจ็ดสิบเก้าเหรียญทองแดงครับเหรียญทองนั้นเท่ากับ Vietnam นะครับหกสิบเอ็ดเหรียญทองเท่ากันแต่ว่า Vietnam นั้นได้แค่ห้าสิบห้าเหรียญเงินและก็สี่สิบเจ็ดเหรียญทองแดงครับ ที่ยี่สิบห้าจาก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนั้นต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนครับซึ่งได้รับการสนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทยเครื่องดื่มอาเจบิ๊กโคราอร่อยมากซ่าสดชื่น โทรศัพท์มือถือ ไอโมบาย สนับสนุนการถ่ายทอดและเป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยโดยรถยนต์เชฟโรเลต รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าผู้นำออโตเมติกต้องยามาฮ่า โออิชิกรีนทีผู้สนับสนุนการแข่งขันกีฬา Sea Games ครั้งที่ยี่สิบห้า กุญแจและเครื่องมือสารพัดช่างโซโล กลับมาชมกันต่อครับ Volleyball หญิงนัดชิงชนะเลิศครับชิงเหรียญทองเราต้องตีจากแดนหลังครับลงครับ เอาออกครับ
ผู้จับเส้นยกธงออกนะครับอืม
ยกธงนะครับ ขยับเป็นเก้าต่อหกหนีไปเลยครับ Vietnam ไทยเราก็ยังไล่ไม่ติดนะครับ
เป็นลูกที่ก้ำกึ่งก้ำกึ่งทีเดียวนะครับจังหวะนี้ออกจริงๆนะครับ
โอ้ออกครับออกจริงๆครับ กัปตันทีมเขาจะเสิร์ฟนะครับหมายเลขเก้าเหงียนทีงอโค เอาเสิร์ฟเบา เราเซตส่งไปตีไม่ได้ครับให้บอลเตี้ยไปนิดนึงเขาหยอดมาแล้วขุดได้ครับ ตบติดบล็อก แล้วลงด้วยนะครับมา ลงในแดนไทยหรือเปล่าครับ
เพราะว่าผู้เล่นของ Vietnam นะดีใจนะครับปานทีคิมฮุยคนนี้
ผู้ตัดสินจากเกาหลีใต้บอกว่า เป็นคะแนนของไทยครับ
เฮายองซุงครับผู้ตัดสินจากเกาหลีใต้ และปลื้มจิตครับจังหวะนี้เสิร์ฟยาวออกไปเป็นคะแนนของ Vietnam ครับขึ้นนำไปสิบต่อเจ็ดแล้ว
คุณเกียรติพงษ์ แมตช์ที่เจอกันครั้งแรกนั้นไม่ต้องสอนมากครับแต่ว่าแหมมาถึงสถานการณ์ตอนนี้นะครับ Vietnam เหนียวขึ้นกว่าการพบกันครั้งแรก การโจมตีของเราวันนี้ยังไม่ได้ผลนะครับ ลูกนี้ตีอัดเข้าไปเลยครับออดุมาสิทธิรักษ์ ตีอัดบล็อกไปได้คะแนน นุสรา เสิร์ฟ เรารับได้เข้ามาที่มือเซตตีจากด้านหลังยอด เรารับไว้เล่นไปเลยครับเขามารองไว้ Vietnam ได้ตีติดบล็อกเราเขาเกี่ยวมาได้เปิดหลังไปครับ เราไปเก็บกลับมา และอันเดอร์ข้ามไปครับ โอกาสเป็นของ Vietnam ที่จะโจมตีแล้วเขาตีด้วยซ้ายแม่ ตีเหมือนจะแป๊กแป๊กแต่กลายเป็นดีครับ สิบเอ็ดแปด
ภาพช้าอีกครั้งนะครับแหมไปโดนทัชผู้เล่นของไทยด้วยครับอัมพรย่าผา
ดินทิ ดุยชัวครับเป็นคนตี บุยที่ฮุยเสิร์ฟเสิร์ฟติดเน็ตแจกแต้มให้กับไทย เก้าต่อสิบเอ็ดครับ เราไม่สามารถจะเข้าใกล้ไปมากกว่าสองคะแนนเลยนะฮะ ต้องดูกันที่ลูกเสิร์ฟลูกนี้นะครับ ออดอุมาสิทธิรักษ์ Vietnam รับไว้เข้ามาที่มือเซต ตีครับหมายเลขแปดเรายังรับไม่ได้ นี่ครับเราไม่มีโอกาสที่จะโจมตีสักเท่าไหร่นะครับวันนี้การเซตยังไม่เข้าจุดนะฮะ อ้อมหลังไปตีติดบล็อกออกอีกครับ
โดน
ขยับเป็นสิบสองต่อเก้า
ไปโดนบล็อกของออนอุมาสิทธิรักษ์นะครับ
ฟาร์มที่คิมฮุยนะครับคนตีหมายเลขห้า
เป็นวิลาวันอภิญญพงศ์นะครับขึ้นบล็อกเมื่อสักครู่นี้ทะลุลงไป
รับมาที่มือเซตนี่ครับเรายังตี ไม่ เข้าจุดนะครับวันนี้การเซตจังหวะการเซตการขึ้นตี ยังไม่เฉียบขาดเหมือนเดิมเนี่ยครับ เขารับได้หมดเลยนะฮะ แล้วดูเขาแตะหยอดครับโอ้โห เนื้อมาจากขอนแก่นเลยนะครับแล้วก็ตีเบาๆข้ามมือมา
จังหวะที่เรามีโอกาสเล่นลูกเร็วนะเราไม่สามารถทำได้นะครับและในขณะที่เขานั้นใช้ลูกหยอดนะครับลงบนพื้นที่ว่างดินที่คุยชัวนะครับเมื่อสักครู่นี้
มือซ้ายนะครับ ยังเกี่ยวขึ้นมาได้อ้าวไม่ได้นะครับลูกนี้ บอลแรกเปิดไม่ได้นะครับตั้งมาไม่ขึ้น สิบต่อสิบสามครับ
เมื่อวานนี้ก็เบียดกันด้วยนะครับในเรื่องของเหรียญทองซึ่งเมื่อวานนี้เรานำ Vietnam อยู่เพียงห้าเหรียญนะครับแล้วก็ การแข่งขันเมื่อวานนี้พบกับ Vietnam ในเรื่องของการชิงเหรียญทองนั้นหลายรายการรวมทั้งรายการนี้ด้วยนะครับ
ที่ Vietnam ได้มาเท่าเราเนี่ยเพราะว่าเขาได้จากฟินสวิมมิ่ง หลายเหรียญเลยนะครับไปโกยจากตรงนั้นนะครับ
ครับ
วันนี้เราก็หวังจากมวยนะฮะมวยสากล เราเข้าชิงห้ารุ่นนะครับในช่วงบ่าย บอลแรกบอลสองหัวเสาเนี่ยครับเขาบล็อกได้ครับ เรายังให้บอลสูงไม่